การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ดร.นริศ เชื้ออ่ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ 1. ด้านการกำหนดนโยบาย การบริหารการจัดการสถานศึกษา วิสัยทัศน์โรงเรียน ล้ำเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งผู้เรียนสู่สากล กลยุทธ์โรงเรียน 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียน สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ตามมาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานสากล 2. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เน้นทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ บนพื้นฐานความเป็นไทย น้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 3. พัฒนาโรงเรียนให้เป็นเลิศ และเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ 4. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้สู่มืออาชีพ 5. โรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคเอกชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีระบบการประกันคุณภาพที่ดีและเข้มแข็ง ทำงานอย่างเป็นระบบ ผ่านความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรในโรงเรียนทุกคน จัดกิจกรรม PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้เป็นประจำ PLC ทั้งโรงเรียน PLC กลุ่มงาน 4 งาน PLC สายชั้น โรงเรียนได้ประกาศกำหนดค่าเป้าหมาย ตามมาตรฐานของการศึกษาของสถานศึกษาทั้งสองระดับคือ ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาพื้นฐาน เพื่อการพัฒนาคุณภาพภายในของสถานศึกษา ได้มีการประกาศจุดเน้นของโรงเรียนจำนวน 13 จุดเน้น โดยผู้อำนวยการโรงเรียนได้ประชุม และแจ้งให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับทราบ และถือปฏิบัติให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันก่อนเปิดภาคเรียน มีหลักการในการทำงานดังนี้ ทีม เน้นการทำงานเป็นทีม PLC ส่งเสริมให้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Network เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน PDCA นำทฤษฎีวงจรคุณภาพมาควบคุมการทำงาน AR มีการทบทวนหลังการปฏิบัติงานร่วมกัน โดยมีกระบวนการบริหารจัดการตาม NARIS Model ดังนี้ N Network สร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก A Attitude ปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม จิตสำนึกที่ดี R Research ส่งเสริมวิจัย ครูและนักเรียน I Individual คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล S System สร้างระบบการทำงานคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากล 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ จัดทำโครงการการจัดทำหลักสูตร เพื่อดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้มีการประชุมการจัดทำหลักสูตรทุกปีการศึกษา เพื่อให้บุคลากรได้ตรวจสอบ ทบทวน ว่าหลักสูตรที่ตนเองรับผิดชอบ ควรปรับปรุง แก้ไข หรือไม่ เพื่อให้เป็นปัจจุบันและทันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จัดทำโครงการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม โดยเน้นการมีส่วนร่วมและความเป็นกัลยาณมิตร เพื่อครูจะได้รู้และปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนการสอนอยู่ตลอดเวลา ได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการหลายอย่าง เช่น การนำระบบการจัดการสารสนเทศ SMSS มาใช้ในงานวิชาการ งานการเงินเพื่อความสะดวก และบุคลากรทุกคนสามารถเข้าถึงระบบได้ 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการงบประมาณ การเงิน พัสดุ อย่างเป็นระบบ โดยเน้นความโปร่งใส รับรู้ที่ไปที่มา บริหารจัดการอาคารสถานที่ภายใต้ความไม่พอได้เป็นอย่างดี จัดภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ บรรยากาศโดยรอบสวยงาม บรรยากาศภายในห้องเรียน มีสื่อที่กระตุ้นความสนใจ สะอาด น่าเรียน จัดทำโครงการกำจัดขยะ โดยให้แต่ละสายชั้นกำหนดโครงการเพื่อจัดการปัญหาขยะ และดำเนินงานเป็นปีการศึกษาทำให้โรงเรียนของเราสะอาดขึ้น มีถังขยะแยกการทิ้งอย่างชัดเจน รณรงค์ใช้แก้วน้ำแทนแก้วพลาสติกเป็นต้น 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ เข้ารับการอบรม พัฒนาศักยภาพ งานในด้านต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ศึกษาดูงาน ในโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการดีเยี่ยม นำมาปรับใช้และพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง ที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ให้ความสำคัญกับงานทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นงานในสถานศึกษา งานนอกสถานศึกษา และให้ความร่วมมือในการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 5. งานอื่น ๆ ที่รับมอบหมาย ทำหน้าที่เป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เป็นหนึ่งในคณะกรรมการผู้บริหาร โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนให้เป็นเลิศทางวิชาการ ประสานความร่วมมือกับจังหวัดอื่น ๆ เป็นต้น จะเห็นได้ว่าท่านดร.นฤทธิ์ เชื้ออ่ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการบริหารงานอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถเพื่อนำพาองค์กรก้าวไปสู่องค์กรที่มีคุณภาพ และบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ดังนั้น การดำเนินการพัฒนาจึงสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในสังคม NARIS Model to Success อนุบาลอำนาจเจริญ